เป็นบรรยากาศก่อนเริ่มทำการ
เพิ่งจะมีรอยยิ้มวันนี้แหละ
ครับ
ถ่ายทำ
เมื่อวานนี้คือยังนอนไม่หลับอยู่
สวัสดีครับทุกๆคนทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่ที่
สวัสดีครับครับผม
ไร่ทรัพย์สมสุขนะครับ พาท่านอาจารย์มา ปลอบใจหน่อยนะครับ ที่ได้เงียบหายว่า
ครับ
ช่อง YouTube ของอาจารย์เป็นอะไรถึงดำไม่เห็นภาพไม่เห็นอะไรนะครับ มี FC นะครับที่สอบถามกันมาว่า เป็นยังไงครับ
อ๋อคือเมื่อวานเวลาประมาณ9 นาฬิกาเนาะ3 โมงเช้าเนี่ยผมช่องผม
ครับ
โดน เขาเรียกว่าถ้าพูดภาษาทางไอทีคือโดนแฮ็กเข้าระบบ แล้วก็เอาช่องไปเป็นของเขาเลย
อ๋อ
นะครับหลายๆคนก็ถามว่าเอ๊ะมันทำไมแฮ็กเข้าไปเพื่ออะไร นะครับถ้าคนไหนที่ทำ YouTube หรือไม่ก็ยูทูบเบอร์เขาจะรู้ว่า ช่องมันจะมีรายได้เราสามารถที่จะสร้างรายได้ได้แล้วพวกนี้มันจะ เอาช่องเราไป
กล้อง
แล้วก็ มันจะไปลบวิดีโอผมออกแล้วมันก็จะไปขายช่อง นะครับไปขายตรงนั้นตรงนี้ก็แล้วแต่และที่สำคัญที่สุดคือ มันลบวิดีโอที่มันเป็นงานของผมทั้งหมดเลยที่ผมตลอดระยะเวลา3 ปีที่ผ่านมาที่ผมถ่ายเป็นรูปแบบของสิ่งที่เรียกว่าเป็น คือเป็นความทรงจำของผมอะและเป็นงานดีๆที่ผมได้ถ่ายไว้
ครับ
แล้วมันเอาไปขายในราคา150,000
อ๋อ
150,000 บาท
นี่คือเป้าหมายของเขาใช่ไหม
เป้าหมายของมันคือมันเอาไปขายแต่มันไม่ได้มองถึงอะไรหลายๆอย่างและที่สำคัญที่สุดก็คือ คนที่มันแฮกหรือไม่ก็โกงผมไปเป็นเด็กอายุเพียงแค่14 ปี 14 ปี
14 ปี
อืม
จังหวัดชุมพร
ก็อยู่ประมาณ ม .2 เนาะ
ครับผม
ชื่ออะไรเรารู้หมดพ่อแม่ตรงไหนยังไงโบทั้งโบโทเรารู้ตอนนี้เรากำลังรวบรวมข้อมูลและหลักฐานอยู่
ครับ
นะครับก็ถามว่าเด็กเก่งมันดีไหมมันดีแต่ว่าถ้าเก่งมันในทางที่ไม่ถูกทางแล้วถ้าเด็กคนนี้อนาคตโตขึ้นไปเยาวชนของชาติแล้ว
ครับผม เพื่อให้แน่ชัด
มันไปทำอย่างนี้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติ
ครับผม
คือบางคนอาจจะมองว่าเป็นเล็กๆแต่จริงๆไม่เล็กมันคือจุดเริ่มต้นของคำว่าหายนะที่จะเกิดขึ้นกับได้หลายคนและที่สำคัญที่สุดคือ มันไม่ใช่ผมแค่คนเดียวที่โดนเท่าที่ไปดูได้หลายที่มาเนี่ยแล้วก็ search เข้าไปดูใน Google คนนี้ไปทำอะไรหลายอย่างที่ไม่ดีมากเด็กแค่14 ปีครับ
14 ปี
ใช่ครับเด็กแค่14 ปี อยู่ตำบลหนองหินโอ้ไม่ใช่อันนี้ชื่อเป็นที่อยู่อีกที่หนึ่งละ ที่อยู่นะครับอยู่ที่ ตำบลตากแดดอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
ครับ
อันนี้คือข้อมูลแต่จะยังไม่เปิดเผยหมด
ครับผม
เสียหายต่อรูปคดี
ครับ
เพราะว่าตอนนี้คือเดี๋ยวผมต้องปรึกษาทนายแล้วก็คงจะ ดำเนินคดีตามกฎหมายเด็ก14 ปี
ครับ
ความผิดก็คงจะอยู่ที่กับผู้ปกครอง แต่เท่าที่ดูก็คือผู้ปกครองนี่แยกกันอยู่แล้ว พ่อเป็นคนเลยส่วนแม่เป็นคนชุมพรตอนนี้เขาน่าจะอยู่กับ คุณตาหรือไม่แน่ใจเพราะว่าเลขบัญชีที่ให้มานี่เป็นของคนอายุ61 ปี ถ้าเขาดูคลิปนี้นะครับ แชร์ไปหน่อยว่า คนจังหวัดชุมพรถ้าได้ดูคลิปนี้อยู่ ฝากไปหน่อย ตำบล ตากแดดครับอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร ผมจะบอกแค่นี้ก่อนแล้วแชร์ไปเดี๋ยวมันคงจะเห็นพอมันเห็นมันคงจะตื่นตัวถ้ามันตื่นตัวปุ๊บให้มันติดต่อมาหาผมหน่อยถ้าไม่ติดต่อ ก็คงจะต้องรอหมายเรียกในการติดต่อจริงๆนะครับตอนนี้คือให้มันติดต่อมานะครับแต่ถ้าคุณนิ่ง หมายเรียกก็จะไปหาคุณถึงที่ นะครับหรือบางครั้งผมอาจจะจ้างทีมงานลงไปถึงที่เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เรามองว่า
ในนี้คือ ครับ
บางคนอาจจะมองว่ามันเล็กๆอย่างที่ผมบอกแต่มันไม่ได้เล็กละถ้าอายุแค่14 ปีทำได้แบบนี้ แล้วอนาคตจะเป็นยังไงหรือเขาอาจจะโดนคนที่แบบว่า เก่งกว่านี้อาจจะไม่ใช่เขาก็ได้แต่ดูเท่าที่เราดูแล้วเนี่ยเป็นเขานั่นแหละ เสียงอะไรเราบันทึกอะไรเก็บหลักฐานได้หมดแล้ว
ครับ
นะครับก็ประมาณนั้นก็เลยอยากจะฝากถึงแฟนคลับว่าตอนนี้ก็ได้กู้คืนมานะครับซึ่งก็น้องก็เป็นน้องเจมส์ที่มีความรู้ เรื่องนี้นะครับที่ได้มา
สวัสดีน้องเจมส์
สวัสดีครับ
ช่วยให้
ครับ
นะครับ
คุณเจมส์
ก็
ครับผม
มีปัญหาอะไรเนี่ยถ้าในกรณีที่ช่องโดนแฮก ก็สามารถที่จะติดต่อกับน้องเจมส์ได้เพราะว่า เท่าที่ผมคุยด้วยเมื่อวานเขาสามารถที่จะตอบในสิ่งที่ผมถามได้หลายอย่างและบางครั้ง เขาแนะนำผมได้มากกว่า ที่ผมจะถามด้วยซ้ำไป ครับก็ได้กลับคืนมาแล้วตอนนี้ก็เหลือในเรื่องของการที่จะกู้วิดีโอทั้ง 4,000 กว่าวิดีโอที่ผมได้ทำมา
ครับ ก็
คง
FC ก็รอติดตามชมนะครับ
ครับ
และถ้าเป็น
คงจะไม่ต้องไปถามในช่องของพี่เสียมเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ตอนนี้แหละผมตอบ
กำลัง ครับ ครับ ได้บอก คำถามแล้วครับได้ตอบคำถามแล้ว
ไม่ ต้องห่วงเดี๋ยวคงจะต้องเดินตามผลงานของพี่เกษมแล้วก็หลายๆคนอีกต่อไปเพื่อที่จะเป็นแนวทางให้เราในการที่จะทำโคกหนองนาและก็รูปแบบเกษตรผสมผสาน
ครับ
นะครับตอนนี้ก็คงจะ
ก็ เป็นกำลังใจให้ต่อไปเนาะสำหรับ FC ทุกคนทุกท่านเนาะ
ครับ
ครับนี่คือ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันสองวันนี้ครับตั้งแต่เมื่อวานจนถึงบัดเดี๋ยวนี้นะครับ
ครับ ก็เริ่ม
ก็เป็นในแนวทางที่ดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ที่จะมีรอยยิ้มอยู่ <laughs> จากที่เมื่อวาน
มีรอยยิ้มแล้วนะครับ
ท่านชาย
2 วันนี้นอนไม่หลับ
เมื่อวานไม่ใช่ครูปกรณ์คนนี้นะครับ
ไม่ใช่คือมัน
เหมือนกับวิญญาณเดินได้นะฮะ
ยิ้มยิ้มยิ้มได้หรือยังครับนี่
มีคือมันเหมือนกับเขาปล้นเราเลยนะครับคือถ้ามูลค่าของเนื้อของตัวเงินจริงๆแล้วมัน
ครับ
ประเมินค่าไม่ได้นะผมว่า
ครับผม
ครับ
คือเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเสียความรู้สึกแล้วก็แบบ
มันเสียความรู้สึกเนาะ
ถามว่าจะเอาเงิน 150,000 บาทไปซื้อวิดีโอ เก่าๆที่ผมเคยทำไม่ได้ไหมล่ะไม่ได้หรอกครับ ไม่เหลืออะไรแล้วมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกแบบ มันเหมือนทั้งชีวิตผมเลยนะแล้วก็ฝากไปยังแฮกเกอร์หลายๆคนก่อนที่คุณจะทำอะไรอ่ะ ขอให้คุณคิดถึงใจของคุณเองว่าถ้าในกรณีที่คุณโดนคุณจะรู้สึกยังไงนะครับอย่าทำในสิ่งที่ไม่ดีครับแล้วท้ายที่สุดวันหนึ่ง คนที่ไม่ดียังไงก็ต้องได้รับผลกรรมในสิ่งที่คุณได้ทำนั่นแหละนะครับขอให้ทำได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อสังคมต่อไป เนาะ
ครับผม
ครับผม
ขอขอบคุณครับ
นี่คือ ความรู้สึกของคุณครูปกรณ์นะครับ
ครับผม
แล้วก็ฝากไปถึงแฟนคลับด้วย FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณ
ครับผม
พี่เสมเลยนะครับนี่วันนี้มาถ่ายทำพร้อมกันเลยนะฮะ
ครับ ก็ขอบคุณอาจารย์เหมือนกัน
ชนกันเลย
ครับผม
ครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับ ขอบคุณ ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับสำหรับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
FC ที่สงสัยว่าท่านอาจารย์ปกรณ์เป็นอะไรถึงหายไปนะครับ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ
ถึงจอดำ
อยู่
<laughs> มีอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับรอติดตามชมผลงานของท่านอาจารย์ปกรณ์ได้ต่อไปนะครับ ขอขอบคุณ
ครับผม
เดี๋ยวจะนำเสนอสิ่ง
มากครับสวัสดี
ครับผม
ที่ดีๆ
ครับ
ครับ
เยอะแยะเลย <laughs>